คล้องไว้คล้องคอสุดเลย เราฝั่งมาไปเลยคล้องไว้ เซนด้ากำทูบ กำทูบไม่เท่ากันตรงทางทูบอ่ะเซนด้าเอออย่างนั้นแหละ กำไปแล้วก็วางข้างที่จริง ไป ไปกำวางข้างของจริงอ่ะวางข้างข้าง เท้าลงเอออย่างเงี้ยวางมือมากำไว้เสียวไว้ลูก ลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปโอเค แล้วก็คล้องแล้วก็ยกมือไหว้คล้องสวยเล็ก คล้องสวยเล็กเอาไปกราบยังกราบลงไปบนมือวางตรงนั้นอ่ะ แล้วฉันได้ก็กราบเหมือนซินนี่กราบ กราบคู่กันกราบคู่กัน เดี๋ยวกันนะ กราบคู่กัน จบ
ไปแม่ไป
แม่เสียงเซียมซี
หนูขอจับได้ไหมอะ
ได้ จับเลยค่ะ
ยืนยืนลูกยืน
สาธุ สา
วันนี้วันเกิด
สาธุ
น้ำข้างหลังด้วยนะลูก ไม่ใช่ไม่ใช่เอาหลวงพ่อโทษโทษ อันนี้เอาไว้กรวดน้ำอ๋อหลวงพ่อ
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้
อ๋อได้ อันนี้ด้วยลูก
สาธุ อันดูเจาะน้ำดูเจาะตะกายเจาะน้ำ อาโยมพร้อมกันเลยจ้ะ
กรวดน้ำลูกเอากรรไกรออก
อันนี้ เอาตะกายเจาะอย่าง
อ่า
เจาะอีกเจาะหน่อยจะน้ำจะค่อยออกกายยิบเลยหนู สาธุ อนุกวดน้ำนะวันนี้มากวดน้ำวันเกิดให้บรรพบุรุษนะชื่อด้วยนะโยมบิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดาเทวดาปาตามตัวโยม
อ่า เทใส่แก้ว
ยะถาวาลิวาปุราปาริปุเรติสาคลังเอวเมวะเตโตเตนังเปตานังอุปกาปติอิจิตาปฏิตังโตมังคิปะเมวะตามิจันโตสเปปุเรนตุสังกปาจันโตปารานาโตยะธามามิโชติระโสยะถาสปีติโยวิวาจันตุสาปโลโกวินาศตุมาเตภวัน วันตรายโยสุขีเตกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสติจังโหตาปัจจายโนจาตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลังอายามเจ้าโขตาตินาตินาสังกาวิสุปฏิติกาเทตลาตังอิตายาสถานโสอุปกัป ปฏิโสยาติธรรมโมตายานิทาสิโตเปตาระภูตาจักตาอุลาลาปราชภิกขุนามนุษย์ปฏินังโตเมหิปุญญังปสุตังอานาปกันติโยมรับพรวันเกิดนะรับพร้อมกันนี่แหละโยมรับพรวันเกิดพร้อมกันนี่แหละ ยัตสมิงปเทเสกาเปติวาสังตัจิตาชาติโยเตละวันเตตัสสะโพเทตวาสัญญาเตพมจาริโนยาตาสาเทวตาตาสุงตาสังตากีนามานิเสตาภูทิตาภูทยันติมานิตามานายันตินางตาโตนางอนุกัมปติมาตาปุตังวะโอลาสังเทวตานุกัมปิโตโกโสตาตาปัตตานิปัสสติ รัตนาตายานุภาเวนะรัตนาตายเตชะตาตุกาโลกาปยาเวลาโสกาสตุจุปัตวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสตโตจายาสิทธิทานังลาบังโสติภาคายังสุขังพระลังสิริอายุจาวันโนจาโภกังวุติตายาสวัสตาวสาจาอายุจาชีวสิทธิพระวันตุเตอายุโทบาลาโตติโลวัฏโตปฏิภาณโตสุกาสาตาตาเปกาวิสุขังโสอติกันจติอายุงทัตวาพลังวันนางสุขังจปฏิภาณโตติกายุยาสวาโหติยาตายาสุปาปัจจติ เต เจริญพรโยมสาธุ เอาไปฝากแม่ธรณี
น้ำมันโอเค ต้นข้างต้นไม้อะ จะรอน้องด้วย จับมือเฉยๆก็ได้ไม่ต้องลง แล้วก็บอกอุทิศส่วนกุศล เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอให้ลูก วันนี้วันเกิด
พูดไปไกลที่จะลงไปไกลลูก เนี่ยมีปัจจัยจอดแล้วก็เปิดแก้วลูกนี้ไปละเดี๋ยวที่จอดลงไป โยมอธิษฐานจิตนะกรวดน้ำทำบุญให้โยมอธิษฐานนะเอ่ยชื่อด้วยนะวันนี้โยมมาทำบุญกรวดน้ำไปให้บิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง
เอาเลยวันเกิดพี่ซินพี่เซนนะคะ เป่าเค้กกันนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือแม่ขอให้พี่ซินกับพี่เซนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูก มีความจำที่ดีเรียนหนังสือเก่งๆ มีอนาคตที่ดี โตไปเป็นเจ้าคนนายคนเป็นคุณหญิงคุณนายนะ โอเค เป็นเด็กดีของพ่อแม่กตัญญูพ่อแม่นะ
แล้วก็ขอให้ซินเซน เซน่าเซย่าทุกคนเป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง
อือหือโอ้โห
มีอนาคตที่ดี
รักน้องด้วยนะ รักกันด้วยนะ
พี่น้องรักกัน
โอเคเซย่า
Happy
birthday to เซย่ากับเซน่ามีอะไรอวยพรให้พี่ซินเซนไหมคะ
อ่ะ
อ้าว
พี่
อ้าวกินล้วนๆเลยรักกัน
ยินดีด้วยนะ
อ่ะ Happy birthday to you เป่าได้เลยอธิษฐานเลย
แล้วก็เป่า
อย่าฮัดใช่นะจ๊ะ
ใช้โบกโบกดีกว่า โควิด
เป่าในบ้านนั่นแหละอาเซนหน้าเป่าด้วย
Happy birthday to
อีกทีหนึ่งให้พี่เซนเป่าด้วยพี่เซนเป่าด้วยพี่เซนไม่เป่าเลยเอาพี่เซนเป่าบ้าง
ใคร
พี่เซน
อ่ะแล้วเมื่อกี้เซ็นไม่ได้เป่า
อ่ะเป่าเซนละสอง <laughs> โอเค bye bye ค่ะ